ขอบคุณครับ
ลุงบีมทำไมชิวจังอ่ะ ไม่ถอยสี
ในเรื่องของการเป็นอยู่นะแล้วค่อยว่ากัน
เรา ในเคสของพิเศษเพราะว่าเราต้องไปแข่งขันนะครับฉะนั้น ถ้าใครผ่านก็ไป นะครับใครไม่ผ่านก็ต้อง กักตัวก่อน นะครับ
สำคัญมากตอนนี้เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะนั้นอยู่ที่ตัวเราต้องรับผิดชอบรู้ตัวเองแค่นั้นเอง นะครับ
สำหรับปีนี้นะครับเป็นเรื่องของการเตรียมทีมนะครับเพราะว่าโดยโครงสร้างเองแล้วเนี่ยเราพลาดเรื่องของโอลิมปิกไปนะครับในปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปของเราก็คือการสร้างนักกีฬานะครับเพื่อจะไปสู่โอลิมปิก ที่ปารีสอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะ ทดสอบเด็กหรือพัฒนาศักยภาพเด็กได้เนี่ยเด็กจะต้องมีประสบการณ์นะครับในเรื่องของการเล่นในระดับโลกได้มากขึ้นนะครับรวมถึงการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเล่นด้วย มันเป็นส่วนสำคัญทำให้ศักยภาพทีมเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในวันนี้เองนะครับเป็นวันที่เราต้องทำการตรวจโควิดตามนโยบายนะครับของสมาคมเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาเองนะครับสองแล้วก็เป็นการตรวจเช็คครั้งแรกในเรื่องของเพราะเราไปที่นู่นเองเนี่ยเราก็ต้องผ่านการตรวจเหมือนกันนะครับรวมถึงความปลอดภัยของนักกีฬาที่อยู่ร่วมกันด้วยครับ ก็จริงๆแล้วก็ เป้าหมายนะครับก็คือพัฒนานักกีฬานะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำยังไงก็ได้นะครับในเรื่องของทำให้ทีมของเรามีศักยภาพสูงขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึง เน้นในเรื่องของนักกีฬาที่มีศักยภาพที่สามารถไปต่อได้นะครับ ในตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าในบางส่วนเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการพัฒนาของเราในอนาคตไปด้วยครับ
ก็ปีนี้หนูว่าส่วนมากก็จะเป็นรุ่นน้องเด็กรุ่นใหม่นะคะก็เป็น โอกาสที่ดีของวงการวอลเลย์บอลเราที่จะได้แบบเห็นน้องๆเด็กรุ่นใหม่ได้มาทดแทนรุ่นพี่เหรอได้โชว์ศักยภาพฝีมือได้เต็มที่ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่จะได้เข้าไปซ้อมในระบบเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราห่างจากระบบทีมชาติมานานเพราะว่า อย่างทีมชาติกับลีกทุกคนก็แน่นอนอยู่แล้วว่าทีมชาติก็ต้องซ้อมหนักอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องกลับมา ดูแลตัวเองมากขึ้นฟิตร่างกายให้ดีขึ้นมากกว่าไทยแลนด์ลีกค่ะ
ต้องไปแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นการอยู่ของเราเนี่ยจะต้องอยู่แล้ว เขาเรียกว่า